วันนี้นะครับเรามีนี่ฮะหมูยอ เราไปดูกันเลยว่ากินหมูยอแบบไหนจะอร่อยที่สุดนะครับ ก็อร่อยดีนะ ไม่เหรอ
มันก็ได้รสชาติอะไรมันมันเย็นเย็นไปทั้งปากมันไม่มีรสชาติเลย
เอา ส่วนตัวผมนะครับที่ชอบที่สุดนะผมชอบกินหมูยอที่ กดไลค์กดแชร์ สู่ หนึ่งพัน subscriber ไปกัน ว้าวเดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับสุดฮีบนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณ
สุดฮิต
อ้าวแนวของกูครับคุณแบงค์
แบงค์ครับแบงค์
ครับผมครับวันนี้เราอยู่กันในรายการลวกลิ้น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  อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดแล้วนะครับผมแหม่
โอ้โหลวกมา
อีพีที่ผ่านมาก็
สิบแปดตอนลิ้นกูยังไม่ไหม้เลยนะ
<laughs> ยังยังยังวันนี้นะครับเรามีนี่ฮะหมูยอ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่กินหมูยอธรรมดานะครับ เราจะมาหาว่าการกินหมูยอเนี่ยแบบไหนจะอร่อยที่สุดนะครับ
ยังไงตีลังกากินนี้เหรอ
โอ้ไม่ใช่หกสูง วิธีที่เราจะกินนะครับ จะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งครับก็คือกินแบบปกติครับอ่าอุณหภูมิปกตินะ อย่างที่สองนะครับก็คือการกินโดยที่แช่เย็นนะครับ เอาหมูยอไปแช่เย็นนะแล้วก็กิน อย่างที่สามนะครับก็คือการทอดนะครับ อย่างที่สี่เนี่ยก็คือการย่างนะครับผม อย่างที่ห้านี่ก็คือการนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ากินหมูยอแบบไหนจะอร่อยที่สุดนะครับ ไปดูกันเลยไป หมูยอเนี่ยเป็นหมูยอที่ผมซื้อจากร้านที่ผมเคยจัดอันดับไว้นะครับ อันดับหนึ่งนะ ใครที่ยัง
นั่นคือร้านคือร้านคือร้าน
ร้านอ่าหมู นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาเอาตัวที่เราแบ่งส่วนนะครับ ไปทำตามประเภทที่เราบอกนะครับ ตัดไม่ตัดค่อยดังทอดกันจะจ้าโอ้ย มาดูกอร์ดอนแรมซี่
ของกูเนี่ยอารอนแรมซี่
อุ้ยแบงค์แบงค์ โอเคครับหลังจากที่เราทำการแยกประเภทมานะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วครับ นี่ห้าประเภทนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย อันไหนก่อนดีครับว่า
อย่างอย่างอย่าง
เอาย่างเอาย่าง
ก็ดีครับก็รู้สึกมีกลิ่นไหม้ขึ้นมานิดน้อย
เป็นแบบเกรียมนิดๆต่อไปกินกูขอทอดได้ไหม
หอมดี
อืม อืมร้อนๆเลย
เรื่องนี้อร่อยพอกรอบๆอะไรเงี้ย
กรอบนอกนุ่มใน
หอมด้วยเอามาเย็นมากเอามาเย็นมาก
อร่อย เย็นก็อร่อยดีนะ ไม่เหรอ
ว่ามันมันก็ได้รสชาติอะไรมันมันเย็นเย็นไปทั้งปากมันไม่มีรสชาติเลยมันเคี้ยวยากนิดนึงมันแข็งนะลองแบบ
เอา อ่ะอืม
นึ่งได้บ้าง
อืม มันรสชาติแบบนึ่งเนี่ยจะ drop ลงไปเยอะเลยนะ เพราะว่าอาจจะโดนไอ้น้ำทำให้ความเค็มมันออกถูกไหม
ผมว่ามันมันก็กินง่ายมันนุ่มๆดีนะแต่มันดูแปลกกับเพื่อนนะมันดึงๆอ่ะ
ดึงๆกินง่าย
ธรรมดาแล้วทีนี้ ออกแนวคล้ายๆเย็นนะแบบธรรมดาช่วงนี้อากาศเย็นเนาะ
โอ้แป๊บเดียวหมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรานะครับจะตัดสินกันนะครับว่าแบบไหนจะอร่อยที่สุดนะครับ โดยเริ่มต้นจากคุณแบงค์ก่อนนะ โอเค เริ่มจากคุณแบงค์เลยครับ
ผมชอบแบบทอดครับ
อืม
เพราะมันมันกรอบมันมันมีรสสมาธิแปลกอะรสชาติคล้ายกันแต่แบบมันได้ความกรอบมาด้วยกรอบนอกข้างในก็นุ่มดีอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ อืม อันดับสุดท้ายล่ะ
เย็นครับ
เย็นเหรอ
ใช่มันดูไม่ขนาดรสชาติมันดูแบบเย็นไปเลยอะหารสชาติไม่ไม่ออกมาเท่าไหร่มันเคี้ยวแล้วไม่เจอรสชาติมันมันมีแต่เย็นอะ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวคุณสัมภาษณ์ผมบ้างนะ
คุณกินแล้วคุณชอบอะไรมากที่สุดครับ
ทางนี้ทางนี้
อ่ะสำหรับคุณคุณคิดว่าอะไรมาชอบมากที่สุด
ส่วนตัวผมนะครับที่ชอบที่สุดนะผมชอบกินหมูยอที่ แช่เย็นครับ
ทำไมฮะ
ใช่ผมผมอาจจะเป็นความชอบอยู่แล้วก็ได้ชอบกินหมูยอที่แบบเอามาจากตู้เย็นแล้วก็กินเลยอะไรประมาณนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนขนมอ่ะ
แล้วอันที่คุณไม่ชอบนะครับ
อันนึ่งผมไม่ชอบอันนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างจะ drop รสชาติของตัวหมูยอลงความเค็มอะไรเงี้ยมันจางไป
แต่ว่าเห็นบางที่เขาเขาขายหนึ่งอะเขาจะแบบมีน้ำจิ้มนะอยู่บางที่อ่าแบบตามตลาดนัดอะไรเงี้ยผมว่าแบบนั้นน่ะอร่อยนะฟู้ดนิดนึง
ผม ถ้ามีน้ำจิ้มแบบที่คุณบอกก็
อืม
น่าจะดีนะโอเคครับก็สรุปกันไปแล้วนะครับสำหรับหมูยอกินแบบไหนนะครับจะอร่อยที่สุดนะครับสำหรับผมและก็คุณแบงค์นะนั่นเป็นความชอบส่วนตัวนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนนะครับก็ไปลองกันได้นะครับผม
ลองกินหมูยอ
ลองปั่นจักรยานครับดูว่าตัวเองจะขาแข็งไหมอะไรกันเนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรายการลวกลิ้นของผมนะครับทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็รายการอื่นๆอีกมากมายนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ถ้าไม่ชอบก็ คอมเมนต์ด่ากด dislike กด report เข้าไปกดเข้าไปไม่รุ่นนะ
อย่าฟังมากครับบ้าบ้า